สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษจะมีทุกวันนะครับเวลา 17.00 น. ถึง 17.30 น. ทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับฮานอยก็คือเวียดนามนะครับหวยเวียดนามนะครับเวียดนามพิเศษนะครับจะออกทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะสำหรับคนที่ลงทุนนะสำหรับคนที่ไม่ได้ลงทุนไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับไม่เจ็บไม่จน สมาชิกเก่าก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยแล้วก็กดถูกใจตลอดทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทุกอย่างนะครับแนวทางของช่อง vip tammada ก็จะมาลงเลขเด่นให้ตามนี้นะ เลขเด่นให้ตามนี้นะ4 5 6นะครับเน้นที่5กับ6นะ5กับ6 4 5 6เน้นที่5กับ6นะครับจดไปทุกตัวนะครับจดไปทุกตัวนะ4 5 6นะครับเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะ มันชนกันอะไรกันก็จดไปเลยนะครับประมาณนี้ ลองดูคู่จอสิ ฟันธง6นะครับ6ตัวเดียวนะ4คือตัวกันนะครับ4 1 4 2 4 3ตัวกันนะครับ5 7 5 8 5 9 5 0 5 1นะครับ6 6 8 6 9 6 0 6 1 6 2นะครับประมาณนี้อย่าลืมมันกินตับกันนะครับ6 5 5 6 6 6 4 4 6 6 6อะไรพวกนี้ก็กันไว้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเดี๋ยวจะให้เวลาภาค1ถึง20นะใช่
ฟังนิทานเนี่ยฟัง ฟังนะมึงเสียงดีนิ่งนะ
จดได้แล้วเนาะคงจะทันอยู่นะครับดูไม่ทันก็ดูมาอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ชมฮานอยวันละ4คลิปนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ